สายกับเราแล้วนะครับ สวัสดีครับ คุณหญิงปัทมาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ฟิล์มพี่แชมป์ค่ะ
ครับ สวัสดีนะครับทีมข่าวที
ครับ
ค่ะ
สปอร์ตแล้วก็แฟนๆกีฬาทีสปอร์ตติดตามกันเยอะเลยทีเดียวครับคุณหญิงครับ พูดถึงความพร้อมของการจัดการแข่งขันณเวลานี้ครับในแบดมินตัน 3 รายการใหญ่ อัปเดตล่าสุดให้กับแฟนๆกีฬาแฟนๆแบดมินตันได้รับทราบกันสักนิดครับคุณหญิงครับ
ค่ะพูดถึงความพร้อมใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
ความพร้อมตอนนี้พร้อม 100% ค่ะ สนามซ้อมใช้ได้พรุ่งนี้
ครับ
สนามซ้อมเดิม8ต้องการระยะห่างระหว่างสนามซ้อมมากขึ้น
ครับ
จึงลดเหลือ 6และ
อ๋อมีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะระดับนี้ปกติสนามซ้อมคือ8ค่ะ
อือฮึ
แล้วเราลดเหลือ6เพื่อให้ห่างกันมากขึ้น
อ๋อครับ
และแต่ละสนามซ้อมมีผนังไวนิลใส
ครับ
กั้น และฆ่าเชื้อ ครึ่งชั่วโมง
อือฮึ
อืม
ทุกๆการซ้อมของแต่ละประเทศค่ะ
ครับ
ครับ
ทางเดินทุกอย่าง ในบับเบิ้ลนะ
ครับ
อือฮึ
ในลูกแก้วใบนี้เนี่ย ลูกโป่งใบนี้ไม่มีใครเดินสวนกันไม่มีใครเจอกัน
อืม
นักกีฬา ที่อยู่ในบับเบิ้ลขณะนี้ ถ้าพี่ๆไปติดตาม IG ของนักกีฬา
ครับ
ท็อปของโลก
อืม
ทุกคนโชว์ภาพโชว์การกักตัว
ครับ
โชว์ภาพถ่ายใน bubble ทุกคนห้ามถ่ายภาพด้วยกันห้ามอยู่ด้วยกันทุกคนเซลฟี่ภาพเดี่ยว
อืม
หรือว่าถ่ายสิ่งของหรือสถานที่ที่ตนเห็น
อืม ครับ
ทุกคนทานอาหารในห้องนอนเดี่ยวห้องหนึ่งห้องนอนหนึ่งคนห้ามพูดคุยห้ามออกมา แล้วก็
ครับคือส่วนกลางของโรงแรม
ทุกคนบอกว่า happy มาก
ครับ
ทุกคนบอกว่า happy มากเพราะว่า มีการพูดกันนะคะมี4คำค่ะ
ครับ
happy safety healthy thank you
อื
ค่ะ
ม
อืม
อันนี้คือนักกีฬาต่างประเทศและนักกีฬาไทยพูด นักกีฬามากมายบอกว่ารู้สึกมั่นใจมากกับมาตรการที่เคร่งครัดในการป้องกันโรคติดต่อนี้
อืม
ค่ะ
ครับ ผมถามคุณหญิงนิดนึงฮะปกติการจัดแมตช์ระดับโลกแบบนี้มันเป็นงานยากอยู่แล้วสำหรับสมาคมกีฬาหนึ่งถูกไหมครับที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในกีฬาชนิดนั้นๆเนี่ยนะฮะแล้วระดับโลกด้วยมาเจอกับสถานการณ์โควิด
ค่ะ
-19 แบบนี้อีกคุณหญิงมองยังไงรู้สึกว่ามันทำให้เราเหนื่อยขึ้นยากขึ้นหรือสุดท้ายแล้วเพื่อประเทศชาติที่เราจะต้องเดินหน้าต่อไปร่วมกันให้ทัวร์นาเมนต์มันจบลงให้ได้แบบสวยงามครับ
ค่ะขออนุญาต เรียนว่า การนี้คิดมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมค่ะ
ครับ
ไม่ใช่อยู่เฉยๆอยู่ดีๆระบาดระลอกสอง
อืม
อืมแล้วเราแก้ปัญหาไม่ได้อืม
แล้วก็มาคิดจัดเอาตอนนี้ค่ะ
อือหือ
ครับ
แล้วการที่ประเทศไทยสามารถฟันฝ่าอุปสรรค และความยากลำบากนี้ทำให้เกิดขึ้นได้ ได้รับคำชมมากมาย จากนานาประเทศ โดยเฉพาะท่านประธาน IOC คณะกรรมการโอลิมปิกสากล
ครับ
แล้วก็ มีการ จ้องรอคอยเฝ้าดูจะนำคู่มือ หลังจากการจบการแข่งขันครั้งนี้ไปเป็นต้นแบบ
อืม
ในการจัดการแข่งขันกีฬาอื่นๆเพราะว่า เขาไม่ได้จัดกันมาเลยตลอดปีโรคระบาดค่ะ
ครับ
ตลอดปีโรคระบาดเนี่ยเขา นักกีฬาเนี่ย ซ้อมอย่างไม่มีเป้าหมาย
อือหือ
อืม ครับ
ไม่ได้แข่งเลย
ครับ
ค่ะ แล้ว บับเบิ้ลวันนี้เราขอเรียนนะ
ครับ
คนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้าเหมือนถูก
ครับ
อืม
กักตัวถึงวันที่31กรกฎาคม ไม่มีบางท่านเข้าใจผิดว่า ไม่กักตัวหรือเปล่าเนี่ย
อือหืออือหือ
อืมอ๋อ
นักกีฬากักตัวมาตั้งแต่ประเทศตัวเองก่อนแล้วด้วย
อ่าใช่ครับถูกต้อง
ครับ
ก่อนออกเดินทางมา ทุกคน ต้องมีใบ ผ่านการตรวจว่าปลอดโควิด -19 โดยแพทย์
ครับ
ประเทศเมื่อเดินทางมาถึงแล้ว ถูกนำขึ้นรถบัสทันทีค่ะ
อืม
รถบัสปิดผนึกหนึ่งประเทศหนึ่งรถบัสค่ะ
ครับ
อืม
และ เอาเก้าอี้ออกเพื่อนั่งแบบเว้นระยะตามมาตรการของกรมควบคุมโรค
ครับ
ถึงโรงแรมที่พักเขาเดินทางกันมาตั้งแต่วันที่2 3 4
อืม ครับ
ครับ
บับเบิ้ลนี้เข้าไม่ได้อีกแล้วนักกีฬาเข้าไม่ได้อีกแล้ว หลังจากนี้ไม่มีใครเข้าได้แล้ว
ครับ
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 และขอเรียนว่าเมื่อมาถึงทุกคนถูกตรวจหาเชื้อ ด้วยวิธี PCR
ครับ
และ อันดับแรกนะคะ ขอทวนนะคะ
ครับ
ครับ
ทุกคนถูกกักตัวมาก่อนในบ้านตัวเองที่ประเทศต้นทาง
อ่าครับ
ถูกต้องครับ
ต่อมาทุกคนมีใบรับรองจากแพทย์ของประเทศต้นทางว่า ผ่านการตรวจว่าปลอดโควิดค่ะ
ครับ
มาถึงเมืองไทย มาถึงโรงแรมปั๊บเป้าแรกถูกตรวจ PCR ค่ะ
อืม
จากนั้นเข้าห้องหนึ่งห้องต่อหนึ่งคนทานอาหารคนเดียวในห้องทานข้าวกล่องค่ะ
อืม ครับ
ออกจากห้องไปไหนไม่ได้รอฟังผลตรวจโควิด
อืม
-19 ณ เวลานี้ทุกคนในบับเบิ้ลใบนี้ ไม่มีใคร ผลตรวจเป็นบวกค่ะ
อ่า
อืมนะครับ
ยืนยันล่าสุดเลยนะครับ
ไม่มีเลย แม้แต่บุคลากรไทย
อือฮึ
ซึ่งเข้าไปทำงานอยู่ภายใน bubble ค่ะ
อืมนะครับไม่ได้หมายความถึงครับ
ผลตรวจ
เชิญครับคุณหญิงครับ
ลบทั้ง bubble ค่ะ
อืม
ทั้งไทยทั้งหมดต่างชาติทั้งหมดค่ะ
ครับ
ผลตรวจเป็นลบหมด
มีอะไรอีกเนาะใช่ผลตรวจทุกคนใน bubble ใบเนี้ยเราขอกราบเรียนนะว่าเราคิดว่านะ
ครับ
มันไม่มีตรงไหนในโลกแล้วล่ะนอกจาก bubble ใบเนี้ย
อืม
ครับ
ที่สะอาดอนามัยแล้วก็ปลอดโควิด -19 ที่สุดค่ะ อย่างปัทมาออกไปข้างนอก
อืม ครับ
ออกไปประชุมที่อื่นเราไม่รู้เลยว่าใครเป็นยังไงแต่ว่าพวกเขาอยู่ในนั้นน่ะสะอาดที่สุด เขาออกไปไหนไม่ได้เลยค่ะ
อือฮึ
ครับ
การซ้อมที่ทำการซ้อมได้ในวันพรุ่งนี้คือ ออกจากห้องขึ้นรถบัส
อืม
นำส่งสนามซ้อมแต่ละอาคารห่างกันเพียง
ครับ
400-500 เมตรแต่ต้องนั่งรถบัสประเทศ
ครับ
อ๋อ
ละ1คัน
อือฮึ
เก้าอี้ห่างมากๆตามระยะเอาเก้าอี้ออกนะคะ
อือฮึ
ครับ
และมีชื่อประจำตัวตามเก้าอี้นั่งเก้าอี้ตัวเดิม
อ๋อ
ครับ
ซ้อมเสร็จขึ้นรถบัสกลับสู่ห้องเก็บตัวอยู่ในห้องทานอาหารคนเดียวในห้อง ค่ะรถบัสคันเดิมคนขับคนเดิม
ครับ
คนขับใส่ชุด PPE ค่ะ
อืม
และมีการตรวจเชื้อ อย่างน้อยทุกคนในบับเบิ้ลสัปดาห์ละ2ครั้งค่ะ
ครับ
ครับ
อืมนะครับ
อย่างน้อยค่ะสัปดาห์ละ2ครั้งค่ะ
ครับอ่า
จนกว่า
และในบับเบิ้ลค่ะมีแพทย์จากกรมควบคุมโรคแพทย์จาก
ครับ
กรมแพทย์ทหารอากาศแพทย์จากโรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมือง ธนบุรี เฮลท์แคร์กรุ๊ป
ครับ
ครับ
ค่ะดูแลเรื่องนี้ด้วย
คอยความดูแลอย่างใกล้ชิด
ร่วมกับกรมควบคุมโรคมีแพทย์เข้ามา แพทย์จากกองทัพอากาศค่ะ
อือฮึอือฮึ
ครับ นะครับ
แล้วก็มีพยาบาลค่ะ
อืม
นอก bubble มีทีวีวงจรปิด มองจากกล้องที่อยู่ภายใน bubble 450 กล้อง
โอ้โห
เพื่อมองดูว่า น้องๆทุกคนใน bubble ปฏิบัติตัวเคร่งครัดครบถ้วนตามมาตรการ
ครับ
ค่ะ
อืม
นะครับคุณหญิงปัทมาครับเมื่อคืนนี้เนี่ยได้ทราบข่าวมาว่าคุณหญิงเองไปส่งนักกีฬาด้วยนะครับเพราะว่ากำหนดการที่จะเข้าบับเบิลนี้เนี่ยนะครับห้ามเกินเที่ยงคืนของวันที่4มกราคมคุณหญิงเองก็ไปรอส่งนักกีฬาด้วยมีปัญหาอะไรไหมครับหรือว่า
ค่ะ
แล้วก็มี
มีอะไรเพิ่มเติมไหมมี request
ได้พูดอะไรกับน้องๆนักแบดมินตันไทยเพื่อที่จะสร้างผลงานไหมครับมีอะไรบ้าง
พิเศษไหม ใช่ นะครับ
ขอกราบเรียนว่า กลุ่มสุดท้ายเที่ยวบินลง 4:30
อืมครับ
คืออินโดนีเซีย รถบัสมาจอดหน้าโรงแรมคำว่าส่งของปัทมาค่ะ
ครับ
คืออยู่จากระยะที่ไกลมากคนละฟากฝั่งถนน
อ๋อครับ
ข้ามเกาะไปตรงข้าม
อืม
ค่ะ แล้ว รถบัสจอด น้องนักกีฬาลงเข้าไปในโรงแรม ขณะนั้นแต่จริงๆชื่อว่าเที่ยงคืนแต่ทุกคนเข้ามาก่อนค่ะก่อนเที่ยงคืน
อ่า ครับ
ช่วงนั้นจะประมาณแค่ เครื่องบินจอดผ่านพิธีการศุลกากรขอโทษพิธีการของตรวจคนเข้าเมือง
ครับ
ขึ้นรถบัสมา พอเรายืนอยู่ตรงนั้น ทุ่มกว่า
อืมครับ
ค่ะ คือนั่นคือกรุ๊ปสุดท้ายค่ะทุ่มกว่า
ครับ
2 ทุ่มอะค่ะ ทุกคนก็ได้รับการตรวจค่ะ
อืม
จากนั้นทุกคนก็ขึ้นลิฟต์ไปค่ะก็ได้รับ รายละเอียดจากทุกคนที่อยู่ภายใน bubble นั้น เราเฝ้ามองอยู่จากภายนอก bubble แต่ว่าเราเข้าไปในศูนย์บัญชาการ
ครับ
ที่อยู่ภายนอก bubble ค่ะ
ครับ
แล้วก็ไปดู ความพร้อมของสนามและฮอลล์ 5
ครับ
ส่วนที่พักของทุกคนนั้นที่มาตั้งแต่วันที่2 3 และ 4เราไม่เข้าค่ะเราไม่ได้รับอนุญาตและเราก็รู้ว่ากฎเป็นกฎค่ะ
อ่า ครับ
อืม
อืมนะครับก็
ค่ะ bubble ปิดแล้วค่ะ
ครับ
ไม่มีใครสามารถเข้าไปได้และ จะออกก็ออกไม่ได้
อืม
ต้องหลังวันที่18มกราคม
อ๋อ
ก็คือวันที่19วันแรกของทัวร์นาเมนต์ที่2ค่ะ
ครับคือหมายความว่าก็คือถ้าจะออกก็ต้องรอวันที่19คราวนี้ครับคุณหญิงปัทมาครับ
ตามพรบ
อ๋อครับ
ตามกรมควบคุมโรคเลยว่ากักตัว14วันนะชาวต่างชาติทุกท่านแล้วจึงจะ
อ๋อ ครับ
ไปไหนได้แต่ที่นี่ก็ยังไม่ไปไหนได้นะ
อืม
กักถึง31มกราคมสมมุติว่าตกรอบ
ครับ
อ่าครับ
ก็คือ
อ่ะ
อยู่จนครบ14วันหรือยัง
ครับ
หลัง18มกราคมไปแล้ว
อืม
ออกมาได้
ครับ
อืม
และกลับเข้าไปไม่ได้อีกเลยค่ะ
ครับ
อืมนะครับ
ทุกท่านที่อยากชมเชียร์ตัวเป็นๆเขามาบ้านเราทั้งที
อือหือ
ชมไม่ได้เพราะมาตรการและความปลอดภัยเป็นสิ่งที่ต้องมาก่อนค่ะ
ครับ
นะครับ
ไม่อนุญาตผู้ชมค่ะ มีแพลตฟอร์มออนไลน์ให้ชมเชียร์เยอะมากค่ะ
ครับ
อืม
ผมเรียนถาม
การมอบเหรียญรางวัลจากผู้ใหญ่บุคคลสำคัญ
อ่ะครับ อันนั้นในสุดท้าย
เป็น virtual presentation ค่ะ
อ๋อ
อืม
ทุกอย่างเป็นรูปแบบใหม่ไม่มีในโลกใบนี้มาก่อนค่ะ
นี่อาจจะเป็นมาตรฐานของกีฬา
ประเทศไทยคิด
ทุกชนิดด้วยซ้ำไปถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะรับลูกขนไก่รับจากเครื่องค่ะ
ครับ
ลูกใช้แล้ว
อ๋อ
ส่งลงถังค่ะ
อืมครับ ครับผมเรียนถามคุณหญิงอย่างนี้ฮะเมื่อสักครู่พูดถึงตัวนักกีฬาโอเคถ้าตกรอบเลยหลังจากวันที่18ออกมาคือจบกันถูกไหมฮะผมก่อนหน้านี้เหมือนมีการพูดคุยว่าตอนที่ยังไม่ระบาดระลอกใหม่เนี่ยนะฮะเหมือนมีการพูดคุยว่าโอเคถ้าออกจาก
ค่ะ
bubble แล้วเนี่ยบางทีนักกีฬาอาจจะเที่ยวต่อในเมืองไทยได้ แต่ตอนนี้มันยังได้ไหมครับ หมายถึงว่าออกมาแล้วเนี่ยนะฮะไม่กลับเข้าไปแน่ๆแต่ว่าก่อนแรกที่จะมีการระบาดระลอกใหม่เนี่ยเหมือนกับมีการคุยกันพอสมควรว่าเขาก็อาจจะได้เที่ยวเมืองไทยต่อไปด้วย
อืม
กราบเรียนว่าเมื่อถึงวันนั้นมาตรการภาครัฐ
ครับ เป็นแบบไหน
สบค
อืม
สั่งอะไรก็ตามนั้นค่ะ
อ๋อครับครับ
สบค ยังมีชาวต่างชาติ อนุญาตให้เข้ามาได้
อือฮึ
ในภาคส่วนอื่นแล้วมาอยู่ใน AHQ
ครับ
ครบ 14 วันแล้วไปทำภารกิจต่างๆได้
อืม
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 ก็เช่นเดียวกันท่านเหล่านี้คนในบับเบิ้ลเหล่านี้ ครบ 14 วันก็ไปทำได้
อ่า
อ๋อ
แต่ถ้าวันนั้นมาถึง
ครับ
เมื่อครบ 14 วันหลัง 18 มกราคมสำหรับบับเบิ้ลนี้
ครับ
ก็ตามคำสั่งของสบคและกรมควบคุมโรค
สบคเลย โอเคเป็นอันเข้าใจ
ครับ
ค่ะเขาก็จะเป็นเหมือน
ตรงกันครับ
ชาวต่างชาติที่เข้ามาแล้ว AFQ ครบ
อ่า
14 วันแล้ว
อ่าครับ
จริงๆก็ปลอดภัยสุดๆเลยแหละครับออกมาจาก
ถ้าวันนั้นห้ามอะไรก็ห้ามเลยค่ะ
bubble เนี่ย จริงๆก็ปลอดภัยที่สุดจากกลุ่มไหนเลยด้วยซ้ำไปนะฮะออกมาจาก
อืม
เราขอกราบเรียนนะ
bubble ในการแข่งขันเนี่ย ครับ
มีแต่คนร้องขอว่าไม่ออกไม่ออก
ครับ
<laughs>
คือว่าไม่ออกไม่ออกไม่อยากออกเดิ
ครับ
มพอนึกถึง 14 วันหลังทัวร์นาเมนต์หนึ่งแล้ว นานจังเลยพอเข้ามาอยู่ข้างในเห็นความเข้มงวดรู้สึกตัวว่าปลอดภัยจริงค่ะ
อืม อืมครับ
แล้วก็บอกว่าไม่ออกไม่ออกค่ะ
อืมนะครับ
ค่ะ
คุณหญิงปัทมาครับ
สะอาดหมดจดอนามัยจริงๆค่ะเชื่อมือเลยเราก็เห็นกับตาแล้วก็ได้ฟังมาตรการแล้วก็ประชุม เชื่อมือแพทย์กรมควบคุมโรค
ครับ
แพทย์จากโรงพยาบาลธนบุรีค่ะ
อืม
แพทย์จากกองทัพอากาศค่ะ
ครับอ่า
ครับ
แพทย์จากกรมแพทย์ทหารอากาศค่ะ
กรมแพทย์ทหารอากาศครับ
อ่าใช่ครับ
3 หน่วยงานแพทย์ผนึกกำลังกันค่ะ
ครับ ครับ
นะครับคุณหญิงปัทมาครับเดี๋ยวรบกวนถามถึงเรื่องที่กรณีของนักแบดมินตันจีนนักแบดมินตันญี่ปุ่นรวมถึงนักแบดมินตันของอินโดนีเซียบางคนนะครับที่ถอนตัวออกไปนะครับพูดถึงสิทธิ์
อ๋อค่ะ
ของนักกีฬาไทยที่จะเข้ามาทดแทนในส่วนนี้สักนิดหนึ่งครับสรุปแล้วตอนนี้ยังไงนะครับ
นักกีฬาไทย ของจีนเนี่ยเขาถอนก่อนจับสายการแข่งขันดังนั้นไม่เกี่ยว
ไม่เป็นไรครับ
ครับ ครับ
เราขอแถมนิดนึง เขามาแข่งไม่ได้เพราะรัฐบาลจีนห้ามพลเมืองเดินทางออก
อืม ครับ
รัฐบาลจีนห้ามนักกีฬาทุกชนิดกีฬาเดินทางออก ค่ะแล้วจีนเสียใจมาก
อืม
เราไม่อยากเสียเวลา บรรยายอะค่ะคือเขาเตรียมพร้อมมากที่จะมาเก็บคะแนนสะสมอันดับมือ
ครับ
มาพูดถึงญี่ปุ่นค่ะอย่างที่ทุกคนทราบ
ครับ
ทั้งคณะ พบผลบวกและผลบวกเนี่ยออกที่สนามบินนาริตะกำลังจะก้าวขึ้นเครื่องบิน
อืม
ผลบวกเพียงหนึ่งคน เขาโทรศัพท์มาเขารวมสายทุกภาคส่วน ด้านสาธารณสุข เขาประชุมกันแล้วเขาเกรงว่า เนื่องจากเขามีการประชุมนักกีฬาก่อนหน้าจะเดินทางมาประเทศไทย
ครับ
เขาเป็นห่วงว่าเขาจะมาเป็นผู้แพร่เชื้อ เขาจึงขอแสดงความมีน้ำใจนักกีฬาเสียสละ นักกีฬาเสียใจมากค่ะเพราะทุกคนตั้งใจและซ้อมมาดีจะเก็บคะแนน
ครับ
ญี่ปุ่นจึงในที่สุดตัดสินใจอย่าง ผู้เสียสละคือ ยกถอนทั้งทีม
อืม
จากนั้นอินโดนีเซียวันนี้ ไม่ใช่วันนี้สิ เมื่อวาน ชายคู่
ครับ
ทั้งทีมค่ะพบบวก1คนค่ะ
อ๋อ
คู่ของเขาอัตโนมัติต้องถอนเลยห้ามมา
ครับ
ค่ะ และเขาก็มีเวลาอยู่ตรงนั้น เขาตรวจ หลายครั้งแล้วก็
ครับ
พบว่ามาได้
อืม
ค่ะ
เรามีปัญหาอะไร
มาได้
นะครับ
ค่ะ
เอาละครับ
ทีนี้ก็ตอบคำถามพี่ๆทั้งสองท่าน
ครับ
ครับ
ว่ามีผลอย่างไรกับคนไทย นักกีฬาไทยตอนนี้ได้ขยับขึ้นไป มีโอกาสแข่งขัน 43 คนค่ะ
ครับ
ค่ะจากในจำนวนเนี่ยก็ประมาณ 22 คน เลื่อนมาจากตำแหน่งสำรองค่ะ
อ๋อครับ
ก็คือ เราก็ดีใจนะแอบกระซิบนะ
อืม ครับ
ว่าเป็นโอกาสที่ดีของนักกีฬาไทย
อืม
จากในบ้านตัวเอง
ครับ
แล้วก็ได้โอกาสที่
เข้าร่วม
นำสำรองขยับขึ้นมาทำการแข่งขัน
ครับ
รายการนี้นะ ที่สองท่านเป็น กูรูกีฬาก็คงจะรู้ว่า
ครับ
ครับ
ตกรอบแรกได้ 3,000 คะแนนสะสม
ใช่
ตกรอบ
ครับ
16 ได้ไป 4,800 คะแนน 3,000 กว่ากับ 4,800 คะแนนสำหรับเดี่ยวกับคู่
ครับ อืม
ตกรอบ 8 เดี่ยวกับคู่ได้ 6,200 กว่าคะแนนแล้วก็ 6,600 คะแนน
ครับ
ตกรอบ 4 หมายถึงแพ้รอบ 4 ได้ คะแนน 8,400 คะแนนนะคะ
ครับ
อืมครับ
คะแนนมหาศาลเลยค่ะ
อืม
เป็นโอกาสสำคัญอันดียิ่งของ ผู้ที่ได้เข้าแข่งขันในสายเราค่ะเราพ
นักแบดเรานี่แหละ
อืม
ใช่ครับ
ูดว่าการแข่งขันครั้งนี้
ครับ
ครับ
ค่ะ
นะครับคุณหญิงครับในช่วงท้ายครับอยากให้คุณหญิงฝากถึงแฟนกีฬาชาวไทยครับส่งกำลังใจ
ค่ะ
เชียร์นักแบดมินตันไทยใน3ทัวร์นาเมนต์ติดต่อกันตรงนี้ครับเชิญครับ
ค่ะ อยากจะ กราบขอกำลังใจจากพี่น้องชาวไทยแม้จะ มีมาตรการเข้มงวดไม่ให้มีผู้เข้าชมแฟนกีฬา ทุกท่านโปรดทราบว่านักกีฬาไทยซ้อมหนักมากฝึกซ้อมมีความพร้อมที่จะสู้ ในทัวร์นาเมนต์ ซึ่งจะเริ่มวันที่ 12 แล้วก็ 19 มกราคมค่ะ
ครับ
ถ่ายทอดสด ไป 3,000 ล้านครัวเรือนทั่วโลก
อืม
ใช่ครับ
พี่น้องชาวไทยไม่พลาดอะไรเลยค่ะ
อืม
ช่วงนี้หยุดเชื้อ อยู่บ้าน ชมเชียร์การแข่งขันกีฬาแบดมินตันค่ะ
ครับ
ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ค่ะ
ครับ
ยกเว้นรอบชิงจะเริ่มเที่ยง
ครับ
ครับ
นะคะและกราบขอว่า ขออนุญาตบอกว่าช่องที่ถ่ายทอดสด
ครับ
คือ
ครับ
สมาคมกีฬาแบดมินตัน Facebook Live Streaming
อืมครับ
อืม
True HD 3 HD 2 True Sport 7 True for You True IG และ
ครับ ครับ
True ID มือถือ
ครับ
ใช่ครับ
True Facebook True YouTube ค่ะ
ครับ
อืม
ก็สามารถติดตามได้
ค่ะคือพี่น้อง หยุดเชื้อ อยู่บ้านหยุดเชื้อ ชมถ่ายทอดสดค่ะ ความสำคัญหรอขอบอกว่า ถ้าขอเปรียบเทียบสำหรับที่ที่ไม่ใช่คอแบดมินตันค่ะ
ครับ
เหมือนเทนนิส เราตอนนี้เหมือนเราเทียบเท่ากับเทนนิส
ระดับแกรนด์สแลมเลยนะฮะ
แกรนด์สแลมค่ะ
ครับ
ถูกต้องใช่ครับ
US Open Wimbledon
อืมครับ
สูงระดับนั้นเลยค่ะ
ระดับนั้นเลยใช่ครับถูกต้องเลยครับ
แอบกระซิบนะ
ครับ
เงินค่าจัดต่างกันเยอะฟ้ากับดิน
<laughs> วันนี้กระซิบดังมากครับว่ากระซิบออกทีสปอร์ตเลยฮะอันนี้
อืมครับผม
ค่ะ
เอาละครับขอบพระคุณมากนะครับคุณหญิงครับเป็นกำลังใจให้ในเรื่องของการจัดการแข่งขันด้วยและก็เรื่องของน้องๆกับผลงานการแข่งขันของบรรดานักแบดทีมชาติไทยด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับ
กราบขอขอบพระคุณนะที่กรุณาช่วยมีส่วนทำให้ คนทั้งโลกได้รับรู้เรื่องนี้ให้พี่น้องชาวไทยได้รับรู้เรื่องนี้
ครับ
ครับ
การจัดการแข่งขันครั้งนี้นะคะจะเป็นตำนานอันทรงคุณค่าที่ประเทศไทยจะถูกจดจำไปนานเท่านานค่ะ
ครับ
อืมขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณครับคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลครับนายกสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยขอบพระคุณมากๆครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับแน่นอนครับบทสรุปของคุณหญิงปัทมา ลีสวัสดิ์ตระกูลใน T Sport Talk ในช่วงค่ำวันนี้ครับคุณอนันต์ครับหลักๆเลย
ครับ
อย่างที่คุณหญิงบอกฮะนี่จะเป็นทัวร์นาเมนต์กีฬาแรกของโลกด้วยซ้ำที่จะเป็นการจัดการแข่งขันแบบนี้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการมอบรางวัลการดูแลนักกีฬาอะไรต่างๆ หากมันยังเป็นอย่างนี้อยู่
ครับ
ไม่แน่ฮะโอลิมปิกเกมถ้ามันยังไม่มีวัคซีนแบบ 100% คุณอาจจะได้เห็นภาพแบบนี้
ครับ อืม
จากการจัดแข่งขันครั้งแรกในเมืองไทยอย่างที่คุณหญิงบอก
คู่มือจากเมืองไทย
ถูกต้องนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ
นะ นะครับ
ranking ของนักกีฬาที่ได้
เข้าร่วมแข่งขัน
สิทธิ์เข้ามาเนี่ยนะฮะนักแบดมินตันไทยเราจะ ranking มีเขาเรียกอะไรคะแนนพุ่ง
พุ่งมากๆอืม
สูงขึ้นอย่างแน่นอนนะครับนั่นก็คือ
ใช่
T Sport Talk ในช่วงค่ำของวันนี้ครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของข่าวค่ำทีสปอร์ตนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับเราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ